คนเยอะแยะ
จูบเลยจ้า
ว้ายช่วยเรียกกันกระเทยเจ๊ ว้ายลูกชายเจ๊จูบกับลิง
อีหลีบอกสิมึงด้วยแล้วผู้ใดตัว
ว้าย
อีแม่
ลูกกูอีหลี
อีแม่ แม่
มาดิบักวิชิต
แม่ว่าจังไหนครับ
มึงคือบ่บอกน้องมึง
กอดกันแล้วมอง
ฮะ
น้องเขาหักกันนะแม่
หักแม่มึงติ หรือมึงมักกระเทยน้ำเขาบอก
พ่อครับ
ป๊าด
แม่มีมาแต่แม่
กูบอกปานนี้มัน
พ่อแม่ฟังไหนมึง
โอ้ยกอดกันจนหัวหนวก
พ่อย่ายมาดิ
แม่มา
บักวิษณุ มึงเฮ็ดอีหยังมาหันฮะ
เขาจูบกัน
อีหยังเกาะ
เขาจูบกัน
โอ้ย
จูบกันยังไงอย่างนี้เอา
ให้จูบแม่มึงติผู้ชายกับผู้ชาย บักวิษณุมึงเบาหยังกับแม่แม่ มึงนี่เฮ็ดหยังมึงนี่เฮ็ดหยังฮะ
ยาเถาหลานเจ้าจะได้จะไปจูบกับกระเทย
ว้ายกูสิคุยกับลูก
ไปเอายาเถามาจะไปซุ่มห้านี่ก็ได้
กูเฮ็ดศูนย์นี่แหม่ มึงขวางเฮ็ดหยังล่ะ บักวิษณุ ปาติด
น้อยอีปียาออก
โอ้
เอากระเด็นจากบ้านน้ำมูเนาะ
ยเนาะ มาขายหน้าขายตากูคักแท้หึกูให้กำลังสูนอยู่เนี่ย บักวิษณุ ในที่สุดกูกะหูลูกไส้สัววิปริต ผู้ยิ่งมีบ่สนใจมาหลักเอากระเทยซ้ำ
เออ
ทำให้กูขายหน้าบักน้าหมาบักซาตัว หูฮอดใสอายฮอดหันนักมวยแท้มักกระเทย
แม่ละเจ
มึงอยู่ซื่อๆบักวิชิต สัมพ่อนั่นล่ะ สัมพ่อมึงกับมัน จังสนิทสนมกันเกินจริงมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้บักลูกตัว
เจ
บักคนนี้
ป้าสนิทสนมธรรมดาเด้ใส่หอดสุดคูพร้อมพุ่นน่ะ
แม่ยาจ๋า นางได้ผิดไปแล้วย้อนความหักมันพาเป็น
แม่ยาจ๋าพะนะ
ให้แม่ยาเห็นใจนางอย่านายแหน่งแข้งหาย
เฮ้ยเออเต็มปาก
ไปเป็นยามึง
หักลูกชายของเจ้าเอากันมากกระโดนอยู่
ฮือ
ขอให้ยาได้รับรู้โทษเจ้าอย่านายสร้างนางถอแม่ยา
ผมขอยอมรับผิดทุกอย่าง
เอา
ให้ผมกับอรชร เป็นผัวกันกับเมียกันซะแล้วครับแม่
บ่ได้
เอา
กูให้มึงกับมันเป็นผัวเมียกันบ่ได้ ผู้ชายกับผู้ชายมันสิเอากันได้จังไหน
ว้าย เอา
โอ้ยไม่ใช่กระบอกเทียเจ้าคือปึกแท้ปึกแป้นปีกบ่รู้เรื่องอย่างอีหลีตี
บอกไปด้วยใหญ่
ผู้ชายกับผู้ชายคนเบิดปานหูจักเบิดเขาออกการทันเขาเอาดังหูขี่เนี่ย
ว้าย
ห่าเอ้ยที่มันเบิ่งอับปี ผู้ใดล่ะเนี่ย
อีน้ำหวานจะแล้วกันละ
จังใดจังกล้าเอาห้างไก่มาไว้ทั้งหัว
ไว้ห้างไก่กูสิสันให้ใส่หนีได้ล่ะ บาดกี่โท
อีห่านี่แม่กูสิตบมึงเด้
ว้ายมึงตบกูได้กันมึงขึ้นมากูเป็นกวางซะละตบรถปึ้ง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 ปะลึงปะลึงปะลึงปึ้งปึ้งตบกูแม่ อีญาสารพัดพิษยี่เป็ดนรกหมกใหม่เมือง
มึงมาวายกูคักแท้ฮะ
แม่ยาจ้า อันนี้เป็นเงินที่เก็บสะสมมาไว้หลายบาท
ป้าโต
เอามาให้แม่ยาเป็นขาหนามขาไฟที่เคยอาศัยอยู่น้ำเจ้านะจ๊ะ
พอดีแหละค่ะเจ๊เดี๋ยวฉันจะเอาไปเสียค่าน้ำค่าไฟอยู่กินค่า
เอาแม่มาตี ของกู คอยเอาไว้เองเท่า ค่าน้ำค่าไฟของเฮา ค่าที่มันมาอยู่มากินบ้านเฮา คอยเก็บไปเองปาดมาหลายแต่เท่า
นับเบิ้งได้พอนับเบิ้งได้หลายบาท
บ่ต้อง อีหยังเนี่ยฮะ
มงกุฎ
มองกด ผู้ใดล่ะกล้าให้มึงผู้ใดกล้าให้มึง เงินค่าน้ำค่าไฟ
หลายอยู่ดิเมีย
สิ
แม่ใหญ่นี่แม่เนาะจะเป็น
ภาษาเงินสำนีสิมาแลกกับศักดิ์ศรี ซุ่มกระเทยบ่มีหีจังแม่นกูใจให้
เยีย
ป้าทิโท มันมากูสิโสรติบันหัน
ว้าย ยิ่งหนอ
แม่นหยัง
เขาด่าตุกกูตุกกูบ่มีหีมึงมีมึงวางหาแม่มึงหยา
กูเฉียดแทนมึงเป็นหยัง
มึงสิมาเป็นเดือดเป็นฮอดเฮ็ดหยัง
เออ
นี่มันลูกของกู
แมน
กูสิตัดสินใจจังไหนก็ได้แล้วกูสิบอกมึงให้นะ
เอา
ว่ากูเนี่ย รับไม่ได้หรอกลูกสะใภ้กระเทยแบบเนี่ย
ไล่มันหนีโลจี
กูนี่ กูนี่รับบ่ได้ลูกสะใภ้อัปปี
ชมกับเธอชมบดี
แม่ละจุ
หลายกระดอก
ซุ่มกระเทยมีหยังดีคิดจังใดจังเอาซอน
โอ้ยมีแต่จะไปหาเบิ่งหมอลำส่วนตัว
บักมังกรมึงแปลงร่างเป็นผู้หญิงกูละนาย ตายแล้วเกิดกะยาพ่อแนวนี้กูบ่เอา
แบ่งเสร็จแบ่งเว้นไปเลยจี
บักมังกร ไปเก็บเอาเสื้อผ้าอย่ามาอยู่ให้กูเห็น
ไปแบบซุ่มกระเทย
ขีดเส้นตายกันเลยอีกระเทยผีบ้า
แม่ยาจ้านางขอร้อง
กูบ่แม่น
แม่ยาจ๋ามา
ข่อยบ่แม่น
แม่ยาจ้านางขอร้อง
อย่ามาจับกู
ถ้าเป็นอ่อนวอน
ตะเนียด
อย่าขับหนีตีไต ของทำใจบ่ได้สิไก่อายผู้หักกันเด้นอ
เออขอนี่มันเว้าถือก
นางบ่สัว พ่อสิได้แบ่งสัน ทำตั้งแต่ความดีอย่าสิมีอคติต่อกระเทยนบบ้านนั้น
เจมันว่าเจมีอคติ
ผมเอากันมาโดนแล้วโปรดสงสารลูกบ้างแน
แสดงว่ามันมันร้อยสี่กันแต่จะมาอยู่ไข่มวยหมดเลยนี่
่ ขอรับผิดกับพ่อแม่ ลูกหักเขา ลืมบ่ได้
วางสัน
กะเทยนั้น กับแม่นโค พ่อแม่เอ่
ฟังไปฟังมากกับแต่เล็ตนเขาเยอะได้ละเนาะ
ย พ่อแม่ ถึงอรชรเขาที่เป็นกระเทย แต่เขาคนนี้ก็เป็นคนดี เขาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องของเขา ตอนนี้ พ่ออรชรกำลังป่วย กับอรชรคนนี้ล่ะ ที่บริจาคไตกับพ่อเขา
อย่าไปแย่ตาแข้งเขาหลาย
แล้วกระเทยคนนี้มันผิดหมดเลยครับแม่
อย่าเถียง
กระเทยเป็นบดีหมดเลยครับแม่ แม่คือบ่ยอมรับกระเทยเลยครับแม่
เอออดได้ได้บักวิษณุ จะไหนจะเถียงเมียมาเดี๋ยว
บักวิษณุ ตั้งแต่เกิดใหญ่ได้ใหญ่มา มึงนี่บ่เคยเถียงแม่ ลูกสามคนนี่ มึงนิสัยดีกว่าหมู่ แต่มือนี่กูคิดผิด มึงเถียงแม่เถียงย้อนมัน ย้อนมึงหักมันหลายปกป้องมันหลายมึงกันคนปานนี้เต้ฮะ มึงเป็นปานนี้ติวิษณุฮะ ลูก แม่จังใดก็หักลูก ถ้าลูกคิดผิดลูกก็คิดใหม่เด้อลูก ถ้าลูกต้องการหรือว่ามักผู้หญิงคนใด
แมน
แม่สิไปแต่งให้จักล้านแม่ก็สิแต่งแต่แม่ขอร้องละลูกมึงอย่าจะมาเอากับกระเทยแม่บ่มัก
เสือฟังคุณกับมนทิพย์สนอ
เนาะลูกเนาะ
ผมหักอรชรครับแม่
โอ้ บอกจังไหนกับบ่ฟัง
ให้น้ำเขา
ให้ผมอยู่ร่วมกันซะเนาะครับแม่
บ่ได้ บักวิษณุ กูขอยืนคำขาดกับมึง ระหว่างกู กับมัน มึงจะเลือกกับไผ
ผมเลือกเมียผมครับแม่
คุณวิษณุ
โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า อีกมนทิพ
มัน มันเลือกเขา
อีกมนที มึงสมาชีที่สำลูกสายต้น มึงห้ามฟ้าห้ามฝน ห้ามคนสิกันมึงห้ามได้อยู่เต้
ได้พอด
ลูกมึงหมักหมา มึงก็ต้องมันเอาหมา แต่มึง ก็ยังอยากมีแห้งเด้ คันมึงแน่จริงนะก็มึงนี่ทำนะ มึงป่าผัวมึงเลย
เอามึงเป็นไผฮะ
ป่าเลยเจ ป่าเลย
ป้ากูกระสิป้านี่ล่ะ
ใจบ่ ใจบ่
เอ้า
ใจบ่
ปลาแม่มึงตีประกวางนี่หน้าผากคนนั้นนี่ เว้ย
คอยสวน
มึงก็ไม่ต้องปลา
บักวิษณุ ในเมื่อมึงสิเลือกเอาเขาเป็นบ่ มึงสิมาเกงกวงแม่มึงเป็นไปบ่ได้จงอ่าง
ขาเจ
เอาคุณวิษณุออกมา
ได้ค่ะ
แล้วก็ไปขังไว้ในห้องล็อกกุญแจอย่าให้มันออกมาได้
อรชร
เอาไปออกไป
อรชร
ออกไป <laughs> มึงสิมาเกงก็กูเป็นไปบ่ได้ดอก
กูจะกับมึงกันหรอกกันล่ะอีหา
อรชร
อีหาหน้ากลมน้มน้อย
น้อยอยู่
เอ้ย
ไอ้ห่าเอ้ย
ไม่ยัง
อีหนาน้อยหมอยดอก
ขอบคุณนะที่มึงโฆษณาให้กูแล้วมึงโฆษณาให้กู
เฮ้ยกูเลยสิโฆษณาให้มึงกูสิไฟต่ำมึงหาแล้ว
ตามกูรถ ให้มันดังขึ้นบั้งไฟพญานาค
มึงมาต้องมาเถียงกูชอดชอดเด้อสัวอยู่เฮือนกูนี่สิแต่เขาเฮือนกูนี่แวะเวียนไปเวียนมาอยู่นี่แทนที่สิสำนึกแทนที่มึงสิบอกลูกกูอันนี้พระลูกก็เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน สูนี่กันหนีคือกันเด้อหนีจากเฮือนของกู
เฮ้ย อีหา อีกมนทิพย์อีหาเหียนดันตาย อีผัวบ่สี
เท้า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 
อีผัวบ่สั่ง
เท้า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  มันมาเจ้าเฮียนพะนะ
เอาพ่อ เจ้าภาษีอีแม่จะเทียจิจังมาหีอันนึงสั่น
สี่แม่มึงที่ค่อยกูบ่แข็ง
โอ้
กูมาศูนย์เนี่ยฮะ
เจ้าแม่บ่มีน้ำยาเนาะ
ศูนย์ในลูกแล้วบ่ได้มาศูนย์ในผัวอีก
เออ
แล้วบางสองสามมือมึงไปใส่
อะ
ว่า
ฮะ
บ่ได้ไปใส่
นี่อยู่นะมีนี่
มึงมามานอนน้ำกูมึงไปใส่
มื้อนี้ก็เสีย
นี่อยู่นะมีนี่ นี่เมียมันนี่นี่นี่
ไม่เห็นไม่กินข้าวเที่ยงน้ำตู้ข่อยเจ้าไปใส่มือนี่เอา
สวัสดีเมียหลวง
เจ๊มันหมายความว่าจังไหนนี่
กูก็งง
เจ
มันหมายความว่าจังไหน
วังสองสามเบื่อวังกี่นะ คุณป๋าน่ะมานอนอยู่ห้องหนู
โอ้ย
สองมือ นอนไปได้นอนซื่อๆดิ
มันโกนพร้อมตี
ของไงไง
เอา
อีน้ำหวานมึงเว้าแบบนี้มันหมายความว่าจังใด
อ้าวกับผัวเจ้าเป็นผัวหนูเจ
ว่าแล้วบ่
มันแม่นคือเขาว่าอีหลีตีว่าเจ้าสีกระเทยสีอีลำหวาน
บ่รู้
อย่าปากยามึง
ไปมายังละปัญญาว้าย
สองเสียน
จงอางค่ะมาเอาแม่มาเอาคุณวิษณุออกจากมา
โอ๊ย ออกมาแต่นะกับคุณวิษณุ
ออกมา
เจ๊เขาบอกออกจากกันดอก
มึงบอกออกแม่นบ่ อีกกระเทยมึงกอดลูกกูแจ๋เชี่ยวมึงออกมา
โอ้ ปล่อยแม่ผมครับแม่
ออกมา อีกกระเทย อีกกระเทยอีกกระเทย สูนั่นล่ะนี่นี่มันเฮือนของกู ถ้ากูออกมาอีกเที่ยวนี้ยังเห็นสูอยู่นี่กูสิเอาตำรวจมาลากข้อสูเขาคุกเฝ้าเก็บเอาสิ่งเอาของของสูลงจากเรื่องของกูไป ไปชิวๆเอาคุณวิษณุไป
ได้ค่ะเจ๊ไป
ไปเดี๋ยวนี้
อรชร
ไปมึงมาไขแม่สิหาให้ตัวมึงยังมาเอาสักคำกันนี่
อียิ่ง
แม่นยัง
กูบอกมึงมาจากไหนฮะ
บอกฟังกันแล้วกัน
กูบอกมึงมาจากไหน
ให้สี่คนไปเรื่อย
เออ
แม่มึงตีผ้าบา
ๆกูว่ามันเป็นหยัง
ปฏิโท เขาก็กินว่านกูอยู่กับอยู่บ้านกู แทนที่จะดูแลลูกกู อันนี้ สอนลูกกูเป็นไปทั่วไปที่ นี่ถ้าสูเป็นแบบนี้ สูพักกันคาบลูกคาบเต้าสูหนีออกจากบ้านของกูไป แล้วกะก้อนจะไป เอาเงินคาบ้าน ที่สูอยู่มาเนี่ย มาสุบาทสุสตังเลย
ปฏิโท
ไม่หยัง
มึงสามารถเก่งใส่กูแต่บักปอบทั้งใส่มันเนี่ย ขันมึงสิมาถามเอาค่าบ้านค่าเฮียนเด้อ มึงจ่ายค่าฉี่กูมาก่อน
เอ้ยสี่แม่มึง
หมูกระเทยงองมันตายค่าหนีก็ต้องกูมาสูแน่แท้วะ
เตาเตาเตา
ปลา อรชร มึงได้ยินเต็มสองโกนหูมึงไป